สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตนะครับช่วงบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้ผมช่างตั้มนะครับมาส่งงานนะครับที่อ่า พุทธอ่าซอยพุทธมณฑลสายสามนะครับเคสนี้ก็เป็นเคสหน้างานของลูกค้าผมนะครับอยู่ที่ซอยพุทธมณฑลสายสามแยกสิบเก้านะครับก็เคสนี้เป็นบ้านของลูกค้านะครับก็พอดีลูกค้านะครับติดตามเพจผมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมนะครับก็บัดนี้บ้านลูกค้าได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับก็เลย ให้ผมนะครับช่างตั้มนะและทีมงานนะร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีเข้ามาออกแบบดีไซน์ให้เข้า ทำประตูให้เข้ากับตัวบ้านนะครับเคสนี้ลูกค้าเลือกเป็นงานสแตนเลส mirror นะครับเป็นลาเป็นงานสแตนเลส mirror คำความอ่าความหมายคำว่า mirror ก็คือเป็นสแตนเลสเงา กรอบกรอบเงานะครับกรอบเงาเป็นแบบกระจกนะครับตัวนี้จะสะท้อนตานิดนึงนะครับแต่ลูกค้าชอบนะครับลูกค้าชอบแบบไหนบอกตั้มได้เลยช่างตั้มเนรมิตทำไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ลูกค้าศรัทธาแล้วก็เชื่อมือเชื่อใจอย่างเดียวนะครับอยากได้งานสวยๆงานตรงปกแบบนี้นะฮะก็ขอฝากนะครับร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ให้เป็นทางเลือกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาชี้แจงกันเลยนะว่าประตูขนาดไซส์ big ขนาดนี้ความกว้างเท่าไหร่แล้วเราจัดอะไรไปให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะประตูของผมนะเป็นบานเลื่อนเดี่ยวเป็นบานเลื่อนเดี่ยวเก็บเข้าข้างบ้านนะครับประตูบานนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรยี่สิบเซนนะครับความสูงสองเมตรยี่สิบเซนรวมลูกล้อสี่นิ้วนะครับก็เคสนี้นะครับกรอบรอบตัวนะครับผมใช้เป็นสแตนเลสนะฮะ สี่นิ้วคูณสองนิ้วนะความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะเป็นกรอบรอบตัวเป็นโครงสร้างทั้งหมดลูกล้อสแตนเลสกันหมากันแมว เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดรางก็เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับด้านล่างก็ใส่กันหมาเป็นสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับเส้นซอย เส้นซอยตัวนี้อ่าลูกค้าชอบเป็นสีเทาซาฮาร่ายอดฮิตยอดนิยมนะครับเทาขนาดอ่า สองนิ้วคูณหกหุนนะครับ หลังนี้ลูกค้าต้องการเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับก็จัดช่องไฟอยู่ที่หนึ่งเซนนะฮะก็บอกช่างตั้มได้เลยว่าต้องการหนึ่งเซนเซนครึ่งสองเซนช่างตั้มเนรมิตให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับผมนะครับก็เคสนี้ก็มีประตูเล็กเปิดปิด แยกต่างหากหนึ่งบานนะฮะเคสนี้ประตูเล็กจะเป็นสองพับเพราะว่าด้านในติดติดเขิบกระเบื้องนะครับผมก็เลยออกแบบ นะงานทุกชิ้นงานนะครับถ้าติดขัดอะไรผมออกแบบให้ลูกค้าได้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับผมก็ขอให้ลูกค้าไว้ไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานเราให้เข้าไปดูแลบ้านกันนะครับก็เคสนี้มีออโต้อัตโนมัติด้วยนะครับก็เป็นเลือกใช้เป็นอิตาลีรับน้ำหนักได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมความนุ่มความเงียบกันนะครับ นะตัวนี้เงียบแล้วก็เปิด ใช้ง่ายนะครับ อิตาลีข้อดีของเขาก็เสียงออกตัวนะครับไม่ได้ยินเลยนะครับเงียบมากแล้วก็แต่มาตรฐาน standard ก็สามสิบวิต่อนาทีมันจะไม่ไวเหมือนมอเตอร์นำเข้านะฮะตัวนี้เป็นของอิตาลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวเราเชิญเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับพอดีลูกค้าจะมีธุระออกไปข้างนอกนะครับผมนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับกรอบรอบตัวตัวนี้ ผมใช้เป็นสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับก็งานที่ร้านก็ยังรักษาคุณภาพอยู่นะครับรอยชงรอยเชื่อมตัวนี้เนียนมากนะครับเนียนกิ๊บกับนะฮะใสเหมือนกระจกเลยแล้วไม่มีการยุบยับ ยุ่นยูยี่นะเพราะเราใช้วัสดุที่หนางานฝีมือ งานปานีตงานละเอียดละอ่อนนะครับงานก็เลยออกมาสวยไม่มีริ้วไม่มีรอยให้ลูกค้าได้เห็นนะครับมือจับตัวนี้ก็จัดเต็มให้เลยนะครับใส่เป็นนิ้วคูณนิ้วนะหูช้างก็สามศูนย์สี่นะครับสามศูนย์สี่นะครับก็คือใส่ให้นอกและในตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสไตล์อ่าลูกค้าออกแบบเองนะฮะลูกค้าเลือกเป็นนอนนอนสองตั้งสี่ เป็นลายบาร์โค้ดนะครับเป็นลายบาร์โค้ด ขอให้บอกช่างตั้มอย่างเดียวว่าอยากได้แบบไหนช่างตั้มเนรมิตไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับก็ก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับนอนสองตั้งสี่นอนสองตั้งสี่นอนสองตั้งสี่ไปเรื่อยจนสุดบานนะครับกันหมากันแมว ก็ใส่เป็นสองนิ้วนะครับใส่เป็นสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วลูกล้อใหญ่รางสแตนเลสนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมข้างในบ้านกันนะครับ ด้านด้านในบ้านก็จะดูเป็น pattern แบบอ่าซิกแซกนะครับผมนะครับ ส่วนด้านในนะครับตัวนี้เราใช้ตัวรอง ตัวรองกระดูกนะครับกันอลูมิเนียมมันกระพือเราใส่เป็นสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับด้านล่างนะครับอ่าใส่เป็น flat bar flat bar นะครับเราไม่เจาะทะลุนะครับไม่อยากให้น้ำมันเข้านะก็ใส่เป็น flat bar แล้วก็ใส่น็อตสแตนเลสทั้งหมดเลยมือจับก็มีให้นอกและในนะครับ ที่เด็ดของงานก็อยู่ที่เสาประคองกันล้มตัวนี้ ผมจัดหนักจัดเต็มนะครับให้ลูกค้าไปเลยสองต้น นะฮะสไตล์ร้านน้องสาวสแตนเลสคือต้องสองต้นนะเสาประคองกันล้มนะครับไม่ว่าจะบานเล็กบานใหญ่บานน้อยนะครับผมจัดจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยลูกค้าเป็นหลักนะครับคือติดแล้วไม่อยากให้เกิดการ เสียหายเกิดขึ้นนะก็อยากให้ลูกค้าใช้แบบยาวๆจบๆนะฮะก็เลยเน้น safety ให้ลูกค้านะครับผมนะฮะก็มีต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นในนะครับ นะครับ พอดีมันต้นไม้มันเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญบุกเข้ามาเลยไม่เป็นไรเอาบรรยากาศสดๆไปเลยตรงนี้ก็ต้นที่สอง นะ ต้นที่สองนะครับยึดให้แข็งแรงนะครับผมนะครับก็โอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะครับ บูสแตนเลสนะครับผมนะฮะบูสแตนเลสชมประตูเล็กกันนะครับ ไปไวนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์กันหนีบนะเวลา เวลาขณะที่นะครับขณะที่เรา เราเปิดประตูออกมานะครับเดี๋ยวตากล้องอาพี่ล้อเดินมาก่อน นะครับ ไอ้อยู่อยู่เฉย นะครับอ่าประตูก็จะไม่สามารถชนเราได้นะครับเพราะว่าเรามีเซ็นเซอร์กันนี้ กันกันเป็นตัวหนีบนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้เป็นประตูเล็กครับผมนะครับประตูเล็กก็ นะครับ อ่าอ่าอยู่ข้างนอกเลย ประตูเล็กประตูเล็กนะครับ ลูกค้าถือฮวงจุ้ยนะครับก็ตามสไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับผมก็จะเน้นให้เปิดเข้าในแต่บังเอิญ ประตูอันเนี้ย ความกว้างมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ มันเปิดเข้าข้างในไม่ได้นะครับ มันติดสเต็ปบนไดข้างล่างนะครับผมก็เลยออกแบบให้ลูกค้าทำเป็นสองพับเพื่อให้ยังรักษาฮวงจุ้ยอยู่นะครับทำยังไงก็ได้ให้ประตูเปิดเข้าใน ผมก็เลยออกแบบให้ลูกค้าลูกค้าก็ถูกใจมากเลยหลังนี้นะครับเพราะลูกค้าอยากให้เปิดเข้าในนะครับเงินทองจะได้ไหลมาเทมาแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเราคิดดีทำดีได้ดีเสมอนะครับสำหรับฮวงจุ้ยเปิดเข้าในนะครับ นะฮะก็สไตล์ที่อื่นยังไงไม่ไม่แน่ใจไม่ทราบแต่ของผมถือถือถือว่าโอเคนะครับเปิดเข้าในจะดูดีครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปปลดล็อกข้างในบ้านให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เลือกใช้เป็นสองนิ้วอ่าสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับตัวนี้แข็งแรง นะครับมาชมรอยชงรอยเชื่อมกันนะเชื่อมได้สวยนะครับงานนี้ นะครับทีมงานผมเก่งมากนะครับเชื่อมสวยเก็บงานได้กิบกับเลยนะอันนี้เป็นรอยมือผมนะครับผมเพิ่งจับมันสักครู่นะครับปีกก้ามปูนี้ก็จัดหนักให้เลยนะครับนะตัวนี้ก็กุญแจโซเล็กเขาควายนะครับตัวนี้ ใส่กรให้นะตัวนี้เป็นสองพับนะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับเนี่ยครับได้ได้พื้นที่ที่กว้างขวางเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าไม่มีดินตรงนี้ก็เปิดได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้สะดวกสบายเลยนะครับก็ตามโจทย์ของลูกค้าโอเคนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ท้ายสุดนะครับก็เดี๋ยวตากล้องเชิญนอกบ้านครับผม พอดี พอดีลูกค้าจะออกไปธุระ ข้างนอกนะครับก็เลยอ่า ไปกันไวนิดนึงเดี๋ยวตากล้องเชิญตำแหน่งเดิมนะครับผม นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกค้าแฟนเพจร้านน้องสาวสแตนเลสทุกท่านนะครับก็อยากให้ช่างตั้มเข้าไปดูแลบ้านก็ยกหูมาหาผมได้เลยนะครับผมช่างตั้ม รับงานทั่วประเทศไทยนะครับร้านผมตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับใกล้ไกลต่างจังหวัดไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นอยู่แค่แค่อยู่ที่ลูกค้าศรัทธาและเชื่อมืออย่างเดียวนะครับที่นี่มีแต่จบไม่มีเจ็บแล้วก็งานสวยตรงปกนะอยากได้งานเกรดพรีเมียมงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานมือล้วนๆยกหูมาหาผมได้เลยที่เบอร์โทรนะครับก็ขอฝาก เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนิดนึงนะครับเพื่อถ้ามีปัญหาเรื่องงานประตูรั้วสแตนเลสอยากออกแบบให้สวยๆนะครับก็โทรหาผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง นะครับหรือเข้าไปดูช่องทาง YouTube นะร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีก็มีแบบให้ลูกค้าคัดสรรเป็นพันๆเป็นหมื่นๆแบบนะครับแล้วก็มีเพจ Facebook ร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีให้ลูกค้าคัดสรรแบบหากันอยู่ในนั้นได้เลย อยากได้แบบไหนทำแบบนั้นมีงบเท่าไหร่ยกหูมานะครับเบอร์หนึ่งประเทศไทยเบอร์หนึ่งนนทบุรีน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะลูกค้าจะออกไปธุระข้างนอกก็เลยไปกันไวนิดนึงนะฮะฝากประตูสแตนเลสลายบาร์โค้ด ตั้งสองนอนสี่เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับลายใหม่ สองพันยี่สิบห้า นี้ ปีหน้าเจอกันนะครับลายนี้ขายดีมากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานช่างยูนะครับจบรีวิวสั้นไว้แต่เพียงนี้ก่อน ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี มิรักแฟนเพจที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ณชั่วโมงนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานผมด้วยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอ้ยมีบวกลืมไปมีบวกต้องทำงี้ทหารมีบวกขอบคุณครับ หยอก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 